สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพามาดู vlog ตอนเช้าของคนเลี้ยงนกกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะมาเปลี่ยนน้ำให้น้องค่ะ แล้วก็ผสมแคลซีลักเข้าไปค่ะ จากนั้นมาทำความสะอาดถาดรองค่ะ คือกราฟิกกินเลอะมากนะทุกคน แล้วเราก็จะไปเอาอาหารน้องเนี่ยที่น้องกินเมื่อวานเนี่ยเอามาเป่าเศษอาหารออกนะคะ เพราะว่านกบางตัวเนี่ยเขาก็แพ้ฝุ่นจากเศษเศษธัญพืชนะคะ ทุกคนนี่ค่ะเป่าให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอากลับไปให้น้องเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราก็มาเก็บของชอบให้ลูกนะคะ นั่นก็คือดอกบานไม่รู้โรยป่าค่ะทุกคนสรรพคุณตามนี้เลยนะคะทุกคนส่วนดอกบานไม่รู้โรยที่เขาเอาไปทำพานทำกระทงอะไรเนี่ย นกกินไม่ได้นะคะ ต้องเป็นดอกบานไม่รู้โรยป่าเท่านั้น แล้วต้นนี้ก็คือต้นใต้ใบนะคะ จะทำให้นกคึกคักเจริญอาหารได้ดีนะคะ นกชอบมากนะคะ ทุกคนรสมันก็จะขมๆหน่อยนะคะ บางคนเขาก็บอกว่ามันเป็นยาแก้ปวดประจำเดือนของผู้หญิงด้วยนะคะ นี่กราฟิกเห็นแล้วก็รีบบินมาหาเลยนะคะ ทุกคนอดใจรอไม่ไหว อย่าลืมเอาไปล้างให้สะอาดก่อนให้น้องกินด้วยนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ดีไซน์ก็คือไม่ออกมาเลยนะทุกคน คือนางจะออกมาแค่แป๊บๆออกมาอื้อแล้วก็ออกมาแบบหนุ่งหนิงกับสามีนางนะคะ ส่วนสามีนางก็ต้องทำหน้าที่เป็นพ่อบ้านหาอาหารเอาไปป้อนลูกป้อนเมียนะคะ วันที่ห้าธันวามาดูกันนะคะ ว่าตัวเล็กจะน่ารักแค่ไหน